สวัสดีครับผมอำพลทองเมืองหลวงช่างภาพข่าวกีฬาประเทศไทยครับ ผมมาอัปเดตเกี่ยวกับการเข้าไปถ่ายรูปแมตช์ ฟุตบอลโลกโซนเอเชียนะไทยกับเกาหลี 26 นี้ สมาคมฟุตบอลวันนี้เพิ่งประกาศว่า ช่างภาพที่จะลงไปทำหน้าที่ด้านล่างสนามเนี่ยครับสามารถลงทะเบียนได้ตามลิงก์นั้นเลยแต่ว่าการลงทะเบียนเนี่ยทุกคนต้องมี ID card ของการแข่งขันนะครับที่เขาเปิดให้ทำตั้งแต่รอบแรกไปแล้ว แล้วก็ใครลงก่อนก็ได้เลือกที่นั่งก่อน ที่นั่งเนี่ยรอบนี้จะมีทั้งหมด120ที่ครับ ฝั่งหลังประตูทั้งหมด ฝั่งละ40ที่แบ่งเป็นฝั่งซ้ายฝั่งขวาก็จะเป็นฝั่งละ20แล้วก็ด้านข้างอีก2ฝั่งเหมือนกัน อีกฝั่งละ20เป็น120ที่ เปิดลงทะเบียนถึงวันที่23นะครับ 5 โมงเย็นช่างภาพคนไหนที่ยังไม่ได้ไปลงก็ลองไปลงดูนะครับ เดี๋ยวจะไม่ทัน ผมว่านั้นเนี้ยคนอยากจะเข้าไปถ่ายภาพเยอะมากโดยเฉพาะซนฮึงมินกับลีคังอินมาแน่นอนครับ วันที่26นี้ที่ราชมังคลาส่วนผมอยู่ตรงไหนเดี๋ยวจะให้ดูกันว่าวันนั้นเนี่ยผมจะอยู่ตรงไหนไปทำหน้าที่อะไร ขอปิดไว้ก่อนเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเจอกันนะครับไทยกับเกาหลีใต้นัดที่2วันที่26นี้นะครับที่ราชมังคลากีฬาสถานแล้วก็เกิดใครสงสัยอะไรเกี่ยวกับการถ่ายภาพกีฬาก็ inbox หรือเข้ามาพูดคุยกันได้คอมเมนต์กันได้ครับแชร์กันสนุกสนานได้เลยสบายมาก สำหรับวันนี้เท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ